สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เรามาพบกันนะครับ อันนี้เป็นบ่อผ้าใบของผมนะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มโต เริ่มโตเลย โตมากด้วย นะครับ ส่วนหนึ่งก็มีการโยกมาจากบ่อนู้นด้วย เพราะบ่อนู้นก็เริ่มโตใหญ่เหมือนกัน นะครับ นี่เป็นไงครับ คุณภาพปลา มีเพื่อนๆถามว่าผมใช้อาหารอะไร ผมก็ใช้อาหารพื้นฐานทั่วไปก่อนนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ก็เป็นอาหารที่ขายตามท้องตลาด ทั่วไปก็มีออปติมัม นะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ แล้วก็มีอาหารเร่งโตที่จากทางฟาร์ม จาก กลุ่มผู้เลี้ยงปลาคราฟเขาทำออกมาขายนะครับ ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับ สองสามเจ้าผมก็ลองใช้มาหมดฮะ นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกฮะ กินเร่งโตมากก็ไม่ดีนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้อาการปลาของมีการป่วยเจ็บป่วยไข้ได้ง่าย นะฮะ ก็พยายามสลับไปสลับมาแล้วกัน นะฮะ ให้กินพวกหวีดพวกอะไรมันก็จะผิวสวยผิวขาว นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง คุณภาพน้ำ กับ ระบบกรอง drum filter นะครับ บ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่ เป็นบ่อหลักของผมเลยนะฮะ ปลาสวยๆก็จะคัดมาอยู่รวมตรงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเราจะมีกรองนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่า เป็นกรองธรรมดานะครับ เอามาไว้ช่วยเพิ่มออกซิเจน คือมันมีน้ำตกลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีกรองเทพตรงนู้นนะนะครับซ่อนอยู่หลังเขา นะครับ แล้วก็มี drum filter ตัวนี้นะครับ นี่ชุด drum filter นะครับ ชุดนี้ก็เหมาะสำหรับบ่อ ยี่สิบ ตัน แต่บ่อของผมจริงๆมันแค่ สี่ ตัน แต่ด้วยความที่ว่าปลามันเยอะครับ เราก็เลยเพิ่มปริมาณ ขนาดของตัว drum filter ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ สามารถทำงานได้ มากขึ้น นะครับ ก็คือเป็น ยี่สิบ ตัน แต่จริงๆแล้วใช้ สามสิบ ตันก็ได้นะ แต่มันแพงครับ เอา ยี่สิบ ก็พอ ราคาพอไหว นะฮะ ก็คือระบบน้ำก็จะถูกดูดเข้ามาที่ drum filter ก็จะมาล้างก่อนในนี้ นะครับ drum filter ก็จะทำหน้าที่การ ล้างนะครับ นี่โอ้โห ออกมาเต็มเลย แสดงว่ามันทำงานได้นะครับ นะ drum filter ตอนนี้ทางบริษัทเขาก็มาเปลี่ยนให้ผมเป็นตัวหัวทองเหลืองแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ ฉีดได้แรงขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยแผ่นใยกรองนี่เขาก็มีมาบริการด้วยนะฮะ บริการในการที่มาเปลี่ยนให้นะครับในกรณีที่มันตัน นะครับแต่จริงๆแล้วก็ถ้าเราใช้ตัวปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดมันก็สะอาดเหมือนกันนะครับใสกริ๊บเลยนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่านานๆทีก็เรียกเขามาบริการได้นะฮะ อืมนะครับนี่โหขี้ปลามาเต็มเลย นะครับ ระบบของ drum filter นะครับอ่านี่ ของพี่ปีชาผมซื้อมานะผมไม่ได้ได้ฟรีนะเดี๋ยวจะหาว่าผมได้ฟรี ซื้อมานะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เนี่ยของเขาก็จะเป็นสองระบบ ที่ผมเคยบอกไป นะครับระบบแรกก็คือตั้งเป็น timer ของผมจะตั้งทุกๆสิบห้านาทีในการล้าง นะครับสิบห้านาทีนี่เป็นระบบที่หนึ่ง ระบบที่สองของเขาก็คือถ้ามันตัน ถ้าในตัวกรองมันตันมันก็จะล้างเองอ่านี่ล้างเองละมันตัน มันจะล้างเองนะครับ ได้ยินเสียงเลย นี่ครับ ฉีดล้างแบบนี้เลยครับ อ่า มันก็จะตั้งเวลาในการล้างได้ด้วยนะครับก็คือสมมุติว่าเราต้องการให้มันหมุนไปสัก หนึ่งนาทีสองนาทีสามสิบวินาทีอะไรพวกนี้ครับมันสามารถตั้งได้นะครับ นะมันสามารถตั้งได้ ซึ่งผมก็ตั้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิประมาณนี้ครับในการหมุนรอบล้าง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันจะมีสองระบบนะครับระบบก็คือถ้าเกิดว่ามันมีการตัน นะครับขี้ปลามันเยอะมันก็จะล้างเองอัตโนมัติ ระบบที่หนึ่งระบบที่สองก็คือตั้ง timer ทุกๆสิบห้านาทีมันจะล้างให้กันในกรณีที่ว่าระบบมีปัญหานะครับ ถ้าระบบมีปัญหาปุ๊บมันจะล้างให้เราเลยทุกๆสิบห้านาที อ่าดีไหมครับจะมีสองระบบนะของของเจ้านี้เขาจะมีสองระบบนะครับก็ใช้โอเคอยู่ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอด ตัว ระบบกรอง ของตัวชุดนี้ไปแล้ว ตอนนี้ผมทดลองนะครับคือผมจะเน้นไปที่ drum filter นะครับแต่กรองเทพก็ยังใช้อยู่นะในการเก็บฝุ่น นะครับผมยังใช้กรองเทพอยู่ยังยังไม่ได้ทิ้งไป นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเอาตัวนี้ออกไปเห็นไหมครับตัวนี้ไม่มีไม่มีอะไรแล้ว นะครับนี่ นะครับตัว ไส้กรองมันอยู่ตรงนี้หมดเลยผมเอามันล้างออกหมดแล้ว นะครับ ก็คือตอนนี้เป็นน้ำเหมือนน้ำตกธรรมดาแล้วอันเนี้ยดูดเข้าแล้วก็ไหลออก แต่น้ำก็ยังใสอยู่นะครับ น้ำก็ยังใสอยู่ แสดงว่า drum filter เนี่ย ทำงานใช้ได้อยู่นะครับ สาเหตุที่ผมเอาตัวนี้ออกเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันเปรียบเสมือนกรองหนึ่งตัวถังเนี้ย พอมันเปรียบเสมือนกรองหนึ่งตัวปุ๊บมันมีปัญหาเรื่องขี้ปลาครับ ขี้ปลาที่สะสมอยู่ข้างในถังตัวนี้ก็จะหมักหมมไปด้วยมันก็จะมีเชื้อโรคมีจุลินมีเชื้อแบคทีเรียมีเชื้อโรคต่างๆนานาไวลงไวรัสอะไรที่มันสะสมอยู่ในขี้ปลา นะครับเมือกของปลาที่มันถูกดูดเข้าไปในถังตัวนี้ นะครับมันก็จะทำให้ปลาเนี่ยป่วยได้ ผมสังเกตจากการที่ปลาผมเนี่ย มันเป็นแผลนะครับมีเป็นแผลตามตัวบ้างเป็นแผลที่ปากบ้าง นะฮะ เราก็เลยมา จับสังเกตดูว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองเอา ชุดกรองตัวเนี้ย เปลี่ยนเอาไส้ออกเลยไม่เอาแล้วนะครับหรืออนาคตอาจจะเอาออกไปหมดเลยก็ได้ ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำตกธรรมดาแล้วไม่มีไม่มีการกรองอยู่ข้างในนะครับใช้เป็นน้ำตกเพื่อเพิ่มออกซิเจนเฉยๆ นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูที่ว่าตัวชุดกรองตัว drum filter เอาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมก็จะลองปิดกรองเทพตัวนี้ดู ว่าถ้าปิดกรองเทพตัวนี้ ไอตัวนั้นตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่ไหมกับปลาเก้าสิบตัว โดยประมาณ นะครับบ่อสี่ตันเก้าสิบตัวเนี่ย แล้วปลาไซส์ใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเซนก็มีหกสิบเซนก็มี สี่สิบกว่าเซนก็มีสามสิบกว่าเซนก็มีนะครับ ดูที่ว่าเจ้ากรอง drum filter จะเอาอยู่หรือไม่ อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องทดสอบกันไปนะครับ แหม ตอนนี้น้ำก็ยังโอเคอยู่นะครับไหลและปลาดูคึกคักมากขึ้นด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเชื้อโรคในระบบถังกรองเนี่ยมันลดลงไป ผมเอาออกถังกรองออกไปชุดหนึ่งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมกำลังคิดวิธีการอยู่ว่าจะทำถังกรองชนิดที่เป็น พิเศษ โดยที่เราไม่ต้องเอาไส้กรองมาล้างละ และสามารถฉีดน้ำได้ทุกวัน นะครับล้างน้ำได้ทุกวันผมกำลังคิด คิดตัวนี้ขึ้นมาอยู่นะครับเดี๋ยวคิดสำเร็จแล้วเดี๋ยวทำเสร็จออกมาแล้วมันใช้ได้ผลผมจะ เอ่อให้เพื่อนๆ ดูแล้วกันเนาะอ่าเผื่อมาแชร์ข้อมูลกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆครับมันมีอันนึงนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับผมมีต้นไม้นี่ครับ มันเกิดตามหน้าผาหินเห็นไหมฮะเออ ผมว่ามันสวยดีนะ <laughs> นะครับคืออยู่ๆไอ้ต้นนี้มันก็มากับพวกกระถางต้นไม้แหละครับที่เราไปซื้อต้นไม้มาแต่ไอ้ต้นนี้มันเป็นต้นที่แบบเฮ้ยมันอยู่บนน้ำได้แบบดินแฉะแฉะน้ำได้แล้วมันเติบโตได้ดีมากแล้วก็ข้อดีของมันคือ พอเราเด็ดกิ่งมันนะครับเอาไปแปะไว้ตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้นเลย เนี่ยครับมันขึ้นดีมากเลยนี่ ตรงหน้าผาเห็นไหมขึ้นดีมากเลยโน่นตรงนู้นด้วย เออแค่เด็ดกิ่งมัน เอาไปโยนโยนผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าต้นอะไรนะฮะใครมีความรู้ก็ ลองลองบอกหน่อย นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ไอ้ต้นเนี้ยครับ เนี่ยเราแค่เด็ดมันไปอย่างเงี้ยนะ เด็ดอย่างนี้เลยปุ๊บเนี่ยครับ ไม่รู้ต้นอะไร เนี่ยครับตดเด็ดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราก็ไปวางเลยเราอยากจะวางตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองเนี่ยผมมาวางตรงนี้ก็ขึ้นเนี่ย เนี่ยครับวางบนขอนไม้วางบน ตรงไหนก็ได้มันก็ขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ผมก็วาง มันขึ้นเนี่ยผมเอาแปะแปะไว้อย่างนี้เลย เนี่ยครับเอาแปะแปะไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองเลยเนี่ยครับอ่ะแปะไว้เงี้ย มันก็ขึ้นเองเนี่ยครับ แล้วมันโตเร็วมากผมว่ามันเออ มันก็สวยดีนะครับจริงๆแล้วของผมเนี่ยมันเป็นเอ่อมันมันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับตัวนี้มันไม่ได้เป็นหิน นะครับ ตัวน้ำตกผมมาเป็นไฟเบอร์กลาสไม่ได้เป็นหินนะครับ ทำจากไฟเบอร์กลาสหมดเลยนะครับ ชุดนี้มีคนถามว่าชุด ชุดน้ำตกแต่เขาเรียกกันน้ำล้นนะเออก็คือน้ำมันมันล้นขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็ไหลออกแต่อันนี้ผมทำอันที่สอง เอามาแปะให้ให้ช่างแถวบ้านลองทำดูแล้วมาแปะกันจริงๆมันมีชุดเดียวชุดนู้นมันขายอยู่ประมาณหก หกหมื่นกว่าบาท รวมบ่อรวมบ่อปลาแล้วนะฮะ ถ้าใครจะทำก็ก็ได้นะครับมีที่ตามงานเอ่อบ้านและสวนอะไรพวกนี้ครับ เขาเซตหนึ่งจะอยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าบาทแต่ผมไปเพิ่มว่าให้ทำบ่อให้ลึกลงเขาเลยคิดเพิ่มอีกสามหมื่น จริงๆบ่อของเขาจะตื้นมากเลยประมาณฟุตเดียว แต่ผมให้ทำตอนนี้ประมาณเมตรหนึ่ง นะครับเขาเลยคิดเงินเพิ่ม ชุดนี้ก็เลยอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทที่ผมทำเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้านะวันนี้น่าจะถูกกว่านี้ก็ได้เพราะว่าเขาแข่งขันกันเยอะแล้วตอนนี้รู้สึกว่าชุดน้ำตกเขาจะสวยๆกว่าอันที่ผมได้มานะ ผมไปดูมาแล้วเจ้าเดิมเลยแต่เขาทำน้ำตกเป็นชั้นสวยเลยครับ สามหมื่น กว่าบาทเอง สวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นบ่อของผมเนี่ยไม่มีไม่มี footing นะฮะบ่อผมเป็นบ่อไฟเบอร์กลาสหมดเลยนะครับที่เห็นตรงนี้คือเนี่ยครับไฟเบอร์กลาสหมดเลยนะฮะ เขามาหล่อให้ที่บ้านเลย ทั้งชุดนะครับผมซื้อมา หกหมื่นแปดพัน ยกเว้นน้ำตกตัวนี้นะอันนี้ทำเอง อันนี้ให้ให้ช่างแถวบ้านทำไม่กี่ไม่ ไม่กี่พัน ถูกมาก <laughs> แล้วก็มาเชื่อมติดกันเฉยๆนะครับมาเชื่อมติดกันช่างเขาก็เอาเอามาทาครับ เอาเรซินมาทาเชื่อมติดกันนะครับ เลยกลายเป็นเหมือนกับสองอัน กลายเป็นอันเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ให้ดูนะฮะเนื่องจากปลาเป็นแผลเยอะผมก็เลยเอาตัวไส้กรองออกนะครับ ให้มันกลายเป็นเหมือนน้ำน้ำตกธรรมดา ตอนนี้ก็ใช้ระบบกรองหลักๆก็คือตัว drum filter กับกรองเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามันยังใสอยู่ผมก็จะเอากรองเทพลองปิดสวิตช์ดู และดูที่ว่า drum filter เอาอยู่ไหม นะครับ ยี่สิบตัน Drum filter ยี่สิบ ตัน บ่อ สี่ ตัน ปลา เก้าสิบ ตัวประมาณ ปลาไซส์ใหญ่นะครับ ไม่ได้ปลาไซส์เล็ก นะครับ ดูว่าเอาอยู่ไหม ออกซิเจนมี หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เสียไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมก่อนนะฮะ ออกซิเจนมี ตอนนี้มีเหลืออยู่ สอง เครื่อง นะครับ เป็น ซี พี หกสิบ เพื่อป้องกันไฟดับ โอเคไหมครับ วันนี้ก็คุยกันประมาณนี้นะฮะ ท่านใดสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ อยากได้ข้อมูลตรงไหน ผมก็จะพยายาม หาข้อมูลมาให้นะครับ หาคำตอบมาให้ นะฮะ โอเคครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต้าเหน่งด้วยนะครับ แล้วจะได้ทำคลิปดีๆออกมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ